สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier สี่ นะครับวันนี้เราก็จะมาทำการ สุ่มนะครับเหรียญในเกมอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวใน Event ค้างเป็นไรวะ เว้ยเดี๋ยว พอเวลาโหลดโปรแกรมค้างทุกที เออก็ต้องขอโทษด้วยครับช่วงนี้พี่อาจจะหายไปหลายวันนะครับไม่ได้ทำคลิปเพราะว่า ไม่สบายครับเป็นไข้สังเกตนะครับตอนนี้เสียงก็ยังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับแต่ก่อนหน้านี้นี่เสียงหายเลยครับ ถามเหตุเกิดจากอะไรครับไอหลานตัวแสบที่บ้านนี่แหละครับมานอนที่บ้าน แม่งเอาไข้มาติด ไอจริงๆจะบอกว่าพี่หลายคนจะบอกโอ้โหพี่เอาอะไรกับเด็กบอกมันไม่ใช่ดิครับเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาครับ <laughs> เป็นอบวกแม่งเด็กนรกนี่มา แม่ม บอกคือเป็นไข้คนปกติใช่ไหมเวลาไอเขาจะปิดปากใช่ไหมก็ใส่แมสกันนี่ไม่ครับนี่ไอแม่งแบบ มันเงยหน้าไอเหมือนกวนตีน ไอพี่ก็พยายามอยู่ห่างๆนะแต่คราวหน้าพี่เข็ดแล้วครับถ้าคือเห็นมันมามีอาการเป็นไข้พี่ก็แยกห้องนอนเลยครับไม่เกี่ยวกันแล้วนะ ตัวใครตัวมันแล้วเพราะเราต้อง save ตัวเองนะครับ แล้วเร็วๆนี้พอดีพี่เพิ่งไปฉีดโมเดอร์นามารู้สึกแขนยกไม่ค่อยขึ้นเหมือนกันตอนแรกฉีดก็ไม่เป็นไรอยู่นะ ยกไม่ค่อยขึ้นเหมือนกันเหมือนแขนมันหนักๆครับแต่ก็ไหวอยู่ โอเคครับเราก็ไปสุ่มกันดีกว่า อย่างที่พี่บอกนะครับถ้าสายฟรีก็ได้ หกพันสามร้อย เหรียญนะครับพี่ก็ทำการสุ่มไปเลยนะครับ ที่อยากได้ก็มี sniper coin นี่แหละครับแล้วก็เพชรเอ้ย sniper coin เพชรแล้วก็ทองนะครับแม่งโอ้โหไม่จินกัน coin มาเชีย ไปครับสุ่มครับสุ่มครับ สุ่มเข้าไป เออนี่แหละ sniper coin ที่ข้าต้องการ ถามทำไมพี่อยากได้ sniper coin ครับเพราะพี่จะเก็บเอา เอ็ม เอส อาร์ นะครับ อืมระเบิดก็ได้อยู่นะ ไม่เลวไม่เลวไม่เลว <coughs> โอ้ sniper coin เอ้ยไม่ใช่ machine gun coin machine gun coin พี่ไม่ต้องการมากครับเพราะว่าพี่ ต่อวันพี่ก็ได้โอ้โหแม่ง cash มาเชีย พี่ก็ได้เยอะอยู่แล้วครับคือวันหนึ่งก็ได้ประมาณเก้าสิบอะครับเพราะพี่เล่นระดับสูงแล้ว โอ้โหแม่งคิดกัน coin นี่มันถี่เกินไปป่าวะ ขอ sniper coin โอ้โหทองก็ยังดีโอเคสิบห้า <coughs> อะไรทองเพชร sniper coin ได้หมดนะครับจังหวะนี้อะไรเนี่ยโมดูล โอ้ยยี่สิบห้าอันมาเพื่อ cash นะครับไม่เป็นไรครับ cash นี่พี่ว่าถือเป็นเรื่องปกติแหละเพราะเปอร์เซ็นต์มันเยอะ โอ้ได้ทองสองรอบคุ้มอยู่นะ นะครับเราก็ไปเลยสิบรอบไปแล้วนะ บอกสายฟรีสุ่มได้หกสิบสามยัง cash เลย บอกขอเป็นแบงค์วง cash ได้ไหมโอ้ยบอกถึงความเก่าเดี๋ยว วันนี้รู้สึก สุ่มครั้งนี้ระเบิดได้เยอะอยู่นะสี่ลูกแล้วนะ เออแคส เราก็ไปกันต่อนะครับ ยาวๆไปครับ โอ้โหโมดูลรู้สึกช่วงนี้โมดูลก็เยอะนะสุ่มครั้งที่แล้วนี่ ไปไล่กันต่อโอ้โหโมดูลอีกรอบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงล็อกโมดูลบอกว่าเนี่ย โอ้โห แคสอีกแล้วครับท่าน เจ็บปวดรวดร้าวระบมตมใน โอ้อาหาร ขนมปังกรุบ โหรู้สึกรอบนี้ตังค์เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เออถุงเลือดนี่ดีหน่อยใช้อยู่นะครับจำเป็นของจำเป็นต้องใช้นะครับ อ่ะ พี วี พี เออสี่ใบก็ก็โอเคนะ โอ้โหแคท จุกจุกกันไปครับ โอ้โห โอ้โห มาอีกหน่อยก็ได้มั้งเนี่ย บอกขอมาไกลๆมาไกลๆ เออ sniper coin ก็ยังดีนะ ทำให้พี่ไปได้เร็วขึ้นหน่อย เออรู้สึกรอบนี้ก็ได้ทองเยอะเหมือนกันนะได้สามรอบแหละ ไปครับไปต่อกันยาวๆครับ โอ้โห machine gun coin บอกขอเป็น sniper coin เยอะๆดีกว่า machine gun กูได้เยอะแล้ว บอกเดี๋ยวก็จะทำดีเป็น stage ใหม่ได้แล้วครับคิดดูแล้วกัน แคทนั่นไง พี่แบงค์วงแคะ โอ้โหแคทซ้ำสองรอบ เจ็บปวดรวดร้าวจริงๆโอ้ยแคทสามรอบนะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สักท่าไม่ดีแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยสี่แน่นั่นไงกูว่าแหละ ฝันร้ายชัดๆ ได้มาแล้วหนึ่ง skin skin หลวงข้าวเบียร์เปล่าวะ <laughs> ปกติเล่นรอบที่แล้วนี่พี่ถ้าไม่ได้ตั๋ว พี วี พี เลยมั้งได้น้อยมาก เออทองสี่รอบแล้วนะ แต่นี้แปดน้อยน้อยน้อย นะครับไปยาวๆโอ้แม่ง machine gun coin อืม โอ้โมดูลรู้สึกรอบนี้โมดูลกับแคสได้เยอะอยู่นะ โอ้โหแคส เจ็บจริงๆอันนี้ บอกเลยว่ามีเจ็บครับ เจ็บแต่ไม่จบโอ้ย โอ้โหแม่งแคสรัวๆเลยเว้ย รอบนี้ใส่แม่งดวงไม่ค่อยจะดีนะ โอ้โหซ้ำ มึงล็อกแคสมาให้กูโดยเฉพาะเลยเปล่าวะเนี่ย ไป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 โอ้โหแคสเยอะนะเนี่ย เฮ้ยตังค์ไม่ต้องก็ได้กูเยอะแล้วจะห้าล้านแล้วมั้ง โอ้แม่งตังค์กับอาหารนี่บ่อยมากรู้สึกเลทตอนนี้ กำเกลือเตือดินมากโอ้แคส บอกถ้าหลายคนอาจจะชอบก็ได้นะเพราะเอาไว้อัปเกรดสำหรับพี่เยอะแล้วนั่นไงโอ้โหแม่งซ้ำกูอีก มันจะซ้ำเติมไปถึงไหนวะเนี่ย อืมออกแม่งแทบจะแบบการันตีกันเลยนะเนี่ย เออถุงเลือดก็ยังดีนะครับห้าถุงแหละ ขออีกสักเม็ดได้ไหมเพชรออกสักสักเม็ดได้ลูกอืมถุงเลือดก็ยังดีครับ แต่น่าจะยากแหละ ในการออกเพชรนี่น่าจะยากครับเคียกระโดนรอบที่แล้วสึกพี่ได้หลายเม็ดอยู่นะ ตานี้รู้สึกมันไม่มีวนมาใกล้ๆเพชรเลย ต้องใส่จะยากเดี๋ยว นั่นไงเลย <laughs> เยี่ย พี วี พี ใบเดียว เอ้ยเก่งบอกวันนี้ โอ้โหแคสเยอะมากรอบนี้ บอกจุกๆกันไปครับสงสัยรอบนี้จากเกลือ อืมอืมแต่ทำไมรอบนี้ พี วี พี ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แคสนั่นไงกูว่าแล้วอืมอย่างกับจับวาง รู้งานนะ โอ้โหแคส โอ้โห เลยมีนิดก็ได้มั้งพี่ แม่งรอบนี้แบบเกลือกว่ารอบที่แล้วนะอืม ครับมันก็เป็นการสุ่มอะครับอืมเราว่าอะไรไม่ได้อ่ะยังดีได้อีหลงข้าวมาสองอัน ขอสักเม็ดได้ไหม อุ้ยแคส อีกกี่รอบครับห้ารอบไป น่าจะเลยนั่นไงกูว่า ขออีกสักเม็ดได้ไหม โอ้โหแม่งอาหาร เด็กสามรอบนะครับไปครับยาวๆ แต่ก็ดีนะรู้สึกรอบนี้ก็ได้ถุงเลือดเยอะเหมือนกันนะ โอ้โหมันหยุดได้ <laughs> กวนตีนมาก ถือว่ารอบนี้ถั่วโชว์เฉลี่ยกันหมดพอดีนะครับ <coughs> เรานี่ยังเหลืออีกนิดนึง ก็ไปรับรู้สึกรอบนี้ก็จะเกลือนิดๆนะครับเพราะไม่ขึ้นเพชรเลยครับ ขึ้นแต่หาอะไรวันนี้แต่ก็ได้ถุงเลือดเยอะอยู่นะเราก็ไปดู สึก sniper coin พี่ได้ประมาณสองสามรอบป่ะเนาะ อยากได้ sniper coin มากกว่ากดไม่ไปเป็นไรวะเฮ้ย ค้างดีลูกเออ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยประจำครับเวลากดปุ่ม ค้างบ่อยเกิน สรุปก็ได้แค่สองเม็ดนะครับแม่งรอบนี้เกลือจัดจัด สำหรับอย่างที่บอกครับถ้าใครใส่เติมก็เติมสองร้อยก็จะได้นี่นะครับ อี อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบนะครับแต่สำหรับพี่ใส่ฟรีครับกูก็นั่งทำตาปิบๆกันไปนะครับเพราะได้แค่หกสิบสามรอบจริง โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับ <coughs> คลิปสุ่ม กาชาใน Event Harvest Moon นะครับรอบนี้ก็น่าจะเกลือเต็มๆนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับเกลือทีแล้วครับเพราะมันก็ได้ทองมาเยอะอยู่นะ ทองสัก หกสิบได้มั้งหกสิบกว่าๆได้ sniper coin พี่เพิ่มอีกประมาณอืมเดี๋ยวนะ ยี่สิบสี่เหรียญได้มาสองรอบ Machine Gun Coin พี่เพิ่มมาสมควรนะครับ จริงๆก่อนหน้านี้พี่ทำคลิปสุ่ม Advanced Chest ไปนะครับ แต่พอดีทำแล้วมันเกิด error ครับ น่าจะใส่ไมค์หลุดแล้วครับ มันก็เลย error เลยนะเนี่ยครับ พี่ก็ให้ดูนะครับ นี่คือของที่พี่ได้มาใหม่จากการสุ่มห้าสิบครั้งครับ แต่สุ่มห้าสิบครั้งครั้งที่แล้วโชคร้ายหน่อยครับ ไม่ได้ปืนนะครับ แต่ได้ตัวนี้ครับ ไอ Osprey Helmet มานะครับ ถามทำไมพี่ไม่อัพเลย เพราะว่ามันใช้เหล็กนะครับ ซึ่งพี่มองว่าพี่จะเก็บเหล็กไว้อัพพวกนี้ครับไอพวกตระกูล BioShock นะครับ เพราะว่าอีกไม่นานพี่ก็น่าจะใกล้แล้วแหละ มันก็จวนเจียนมากแล้วแหละนี่ครับมาให้มาดูในส่วนนี้นะเพราะว่า มันจะมีในส่วนของ Advanced Chest นะครับเอาเดี๋ยวเปิดดิ มันชอบค้างนะพี่แบบบางทีรำคาญกันนะเวลา ยิ่งดีนะไม่ได้เกมอะไรแบบที่แบบต้อง active ทันทีนะถ้า active ทันทีนี่ลองยากมันก็ได้ร้อยเหรียญเหมือนกันนะเนี่ยเหลืออีกไม่ไกลครับ พี่เหลืออีกแค่สุ่มอีกร้อยแปดสิบทีนะครับ ซึ่งพี่ตอนนี้พี่ก็ขยันเก็บเพชรไปเรื่อยๆนะครับ พี่ก็จะได้นี่แหละครับ ตัวชิ้นแรกนะครับกางเกงกางเกงก็จะบวก ไอ้ส่วนไอโบ BioShock สุดเอฟเฟกต์นี่คือต้องใส่ครบสามชิ้นนะครับ ถ้าใส่ไม่ครบสามชิ้นเอฟเฟกต์ข้างล่างจะไม่เปิดนะครับ ก็เหมือนโหมด Osprey ที่พี่ใส่นะครับ ที่ลดความสามารถระเบิดเนาะต้องมีหมวก เสื้อแล้วก็กางเกงนะครับ ไม่งั้นจะไม่ แต่นี้ถือว่าดีครับ เพราะว่า เดี๋ยวเอาแม่งกดไอตัว BioShock Pants เนี่ยสังเกตนะครับ ทาง damage ก็คือลำตัวนะครับ ยิงตัวแรงขึ้น สามสิบ แล้วเวลาเราอัปเกรดมันก็จะเพิ่มอีก เพราะนั้นเราแนะนำว่าให้เก็บพวก material ไปรออัพพวกนี้ดีกว่า พี่ซึ่งมองว่าน่าจะใช้เหล็กกับโพลิเมอร์เยอะอยู่นะ พี่ก็เลยฟาร์มรอไว้ก่อนแล้วพอหกพัน แปดพันเราก็จะได้เรื่อยๆมานะครับสำหรับสายฟรีก็ต้องใช้วิธีนี้ครับ ค่อยๆเก็บไปนะครับ ข้อดีของ BioShock สุดก็อย่างที่บอกนะครับ เหมาะสำหรับการใช้เล่น พี วี พี นะครับ เพราะสังเกตนะครับ เห็นไหมครับ ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Poison Damage ก็คือ Poison Damage ก็คือในใน พี วี พี แหละครับ จากสมมติเราโดน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ลดไปเหลือ หนึ่งในสิบ ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหลือ สิบเก้าจุดเก้า ก็ตีไป ยี่สิบ Damage ครับ แม่งลดน้อยมากเลยนะ คือน้องโดนพิษได้รัวๆครับ แต่ถ้าปกติเนี่ย ถ้าน้องไม่มี BioShock สุดเป็นไงครับ โดนทีแม่งลากเลือดนะครับ ของพี่นี่โดนดอกหนึ่ง เดี๋ยวนี้ไม่ตายนะครับ เพราะเลือดพี่ตอนนี้ สองร้อยเก้า ก็จะเหลือประมาณสิบครับ โดนซอมบี้ตีได้อีกประมาณสองทีแล้วก็มองเท่งครับ แต่ถ้าโดนบอสยิงก็ตุ้มเดียวนอนเหมือนกันครับ แต่ไม่โดนทีเดียวตายครับ แต่ถ้าใครที่แบบมีแค่ชุดไอ้อะไรโนวิดอะไรนะครับ โนวิดเฟสอะประมาณเลือดร้อยแปดสิบนะครับ โดนพิษทีเดียวก็มองเท่งอย่างเดียวครับทำใจครับ เดี๋ยวนี้ก็ตายยากขึ้นมานิดนึงถ้าไม่โดนพิษสองทีนะอย่างของพี่นี่ตอนนี้ก็ได้เปิด Advanced Chest ครับสำหรับเกมนี้อย่างที่พี่บอกครับ มันเป็นเกมสำหรับสายเติมนะครับ แต่ถ้าสายฟรีอยากเล่นก็ต้องวางแผนดีๆนะครับตาม time in row เดี๋ยวกูขอเอ้ย แหมมัน อันนี้พี่ก็รี quest ไปก่อนนะครับเรื่อยๆจริงๆมันมี quest เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวมาไล่ดูมี quest อะไรไหมเนี่ย มันมี quest ส่วนใหญ่พี่จะหาเป็น quest อย่างน้อยให้มี quest ทองหรือ sniper coin ครับพี่ก็จะไม่ค่อยรีเท่าไหร่แหละแต่นี้ก็ยังรีอยู่เพราะว่าตอนนี้มันเพิ่ง สองสามโมงครับยังมีเวลาให้รีพี่ก็รีไปเรื่อยนะสำหรับใครอยากได้ของเยอะก็รีพวกหาทองหาพวก sniper coin เนี่ย ก็ดีนะ เดี๋ยวดูกันดีกว่าได้อะไร พี่ก็ทำให้ดูเลยนะว่ารีอย่างนี้เลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ได้อะไรวะเนี่ย coin โอ้โหแม่ง <laughs> รีเยอะ <laughs> จบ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  พี่ก็จะรีไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะ ถ้าช่วงแรกเราได้ไอ้ quest ที่แบบว่ายิง total ครับพี่แนะนำให้รีทิ้งไปก่อนได้นะครับเพราะว่าโอกาสกลับมาอัตราการกลับมามันค่อนข้างสูงครับเราค่อยไป ถ้าเราแบบขี้เกียจจะรีเราค่อยไปเก็บที่หลังก็ได้ครับเพราะว่าการรีทิ้งทั้งหมดอ่ะมันจะเพิ่มโอกาสในการที่จะ เจอ quest ดีๆครับอันนี้คือตั้งแต่เช้ามาพี่ก็รีรีสามอันนะจนมาเจอทองเนี่ยพี่ก็อ่ะเก็บไว้หนึ่งอันก่อนแหละตอนนี้รอเป็น sniper coin สักอันหรือทองสักอันพี่ก็น่าจะพอแล้วครับ ว่าไอ้ของพวกนี้มันอย่างที่บอกครับทอง sniper coin เป็นของหายากนะ ก็ไม่ต้องเอาไกลครับเพราะตอนนี้ที่พี่วางแผนใครดูก็จะรู้นะครับ อย่างไอ้ปืน พวกไรเฟิลเนี่ยตอนนี้พี่ก็ไม่ค่อยได้เน้นอัพมากนะครับคือเน้นให้ได้ปืนก่อนครับเพราะอย่างน้อยเราเอามาเล่นในเห็นไหมครับอันนี้พี่เพิ่งอัพพันท้ายกับ คลิปมาหนึ่งแค่นั้นเองนะครับกับลำกล้องไว้ซูมครับก็เล่นพอได้นะ แต่จริงๆต้องอัพไอ้พวก muzzle ครับเพื่อให้มันให้ยิงเร็วขึ้นมันจะมีประโยชน์ในการเล่น พี วี พี นะครับแต่ตอนนี้พี่ต้องอดใจไว้ก่อนครับเพราะว่า พี่รอของดีครับนี่ครับงานนี้เลย สามพันสองร้อย ขายเท่าไหร่วะเนี่ยก็ตีไปประมาณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด นะครับก็ไม่ไกลเท่าไหร่หรอก ยังมี Event มาพี่ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับก็ใกล้ได้ส่วนไอ้ machine gun coin ก็อย่างที่บอกนะครับอันนี้คือเนี่ยอีกไม่เยอะแล้วแหละ แปดพันห้าร้อยสิบ น่าจะตีไปประมาณไม่เกินสิบห้าวันหรอกมั้งก็น่าจะทำ Sequence Stage ได้แล้วใครที่จะรอก็รอได้นะส่วนนี้พี่เปลี่ยน skin แหละเป็นอะไรวะ จำชื่อไม่ได้แล้วอะไรวะไอ พอดีมัน milestone มันถึงไงตอนแรกที่พี่จะทำคลิปสุ่ม Advanced Chest อะ แต่พอดีแม่ง bug ครับ ไฟล์เสียเฉยเพราะว่าหน้าลำโพงหน้าสายลำโพงมันจะหลวมมาเลยตอนนี้พี่ก็เลยพยายามยึดขันให้แน่นก่อนนะ จะมีปัญหาครับก็ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Event The Harvest Moon นะครับรู้สึกรอบนี้ก็เกลือจัดๆเลยนะครับจะบอกเกลือจัดๆมันก็ไม่ถึงกับเกลือนะเพราะว่ามันของที่ได้มามันก็เป็นถุงเลือดก็เยอะนะ ได้หลายรอบเหมือนกันแล้วก็ระเบิดก็ได้หลายรอบอยู่แต่ที่แบบไม่โอเคน่าจะเป็นโมดูลมั้ง เออโอเคเดี๋ยวเราไปซื้อไอ้นี่ก่อน เดี๋ยว skin อยู่ไหนวะ เฮ้ย นี่เวลามันกดชอบค้างไม่รู้เป็นห่าเลย เราก็ไปซื้อ skin ครับเราก็จัด skin ดีๆไปเลยครับ ผมบอกพี่ เออพี่เคยเจอฝรั่งมันพูดเหมือนกันนะ ทำไม ซื้อแล้วไม่ได้ปืนบอกอันนี้มัน skin เฟ้ย ปืนที่ไหนละตูด ซื้อไว้ก่อนได้นะครับเพราะอันเนี้ยคือ เราเอาไว้ประดับเราควรจะไปลงกับปืนดีๆดีกว่าถึงเรายังไม่มีแต่เราซื้อไว้ก่อนได้ครับ ยังไงพี่ก็ไปลง เอฟ เอส อาร์ แล้วกัน แลกไปเพราะมันได้แค่สามอัน ไปครับ ก็สวยดูนะ มี skin ปืนดีๆ เราเราถึงเราไม่มีตอนนี้แต่เราเก็บไว้ใช้ได้ไง แล้วก็ตัวไหนดีวะเดี๋ยว <coughs> ปืนกลสิเนาะ ไปเราไปดูนี่มีตัวไหนบ้าง แต่ เอ็ม ดี อาร์ ก็สวยนะ แต่แม่งยังไม่มี บอกอันนี้ไปก่อนแล้วกัน เอฟ สองพัน นะครับ อืมเพราะพี่ก็หมายมั่นปั้นมืออยู่เหมือนกัน ได้วันไหนก็วันนั้นแหละ ตอนนี้ก็สุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้รีบ อย่างที่บอกครับ อืม เกมเล่นเกมนี้สายฟรีต้องใจเย็นๆครับ ถ้าสายเติมแม่งมันก็ไม่ต้องเย็นครับ มึงอยากเล่นเท่าไหร่ก็เรื่องของมึง จริงๆแล้วตังค์ที่ซื้อ เอ ดับเบิลยู พี ได้อีกกระบอกนะ เอ ดับเบิลยู พี อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ แต่นี่พี่ยังไม่ได้อัพนะครับ เก็บเก็บซื้อปืนก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ Weekly Challenge มันจะมีด่านปืนเข้ามาแล้วนะ ถ้าน้องมี เอ็ม เอส อาร์ น้องก็ทำให้เล่นได้บ่อยขึ้นนะครับ ก็ทำให้แบบแก้ตัวได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเราไม่มีเราก็แก้ตัวได้แค่สองทีนะครับ ก็คือรอบแรก เล่นปืนฟรี รอบสองก็คือใช้ทองยี่สิบนะครับก็ได้ปืนแม็กมาเล่นอีกรอบนึงนะครับ แต่ถ้าเรามีปืนเราก็เล่นได้เรื่อยๆอย่างเงี้ย ของพี่มี เอ ดับเบิลยู พี พี่ก็เล่นได้เรื่อยๆนะไม่ลำบาก โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับกับ คลิปสุ่มกาชานะครับ ใน Event Harvest Moon นะครับ ใครลองสุ่มกันยังครับ เกลือไม่เกลือก็มาบอกพี่ด้วยนะ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีอะไรสนุกๆ หรือมีอะไรน่าสนใจ พี่ก็จะเอามาได้มาอัปเดตเอามาเล่นให้ดูกันนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ เอ้าแม่งกดผิดอีกแล้ว เอ้ยอะไรวะ เดี๋ยว เออ เอาออกสิลูก